อัปเดตสวนข้าวโพดจ้าหลังจากที่บ่ได้มาอัปเดตโดนแต่ไกลก็ไอ้กิบมาเสียหญ้าเดี๋ยวนี้ ออกถอกแล้วจ้าพี่น้องไปพาไปชมสวนข้าวโพดจ้า ปาดใหญ่เติบไปเลยนี่จ้าพี่น้องบ่ได้มาตั้งแต่เสียหญ้าพุ่น บัดนี้ฝนตกลงมาอาทิตย์อันว่างสองสามมื้อว่างหันนี่จ้า ก็ข้าวโพดเริ่มจะถอกแล้วจ้าเนี่ยออกดอกแล้วจ้า ไก่ก็เลยมาอัปเดตข้าวโพดใหญ่แล้ว เดี๋ยวออกฝักกะสิมาถ่ายใหม่
这次我真的睡着了。
ทางนี้ที่กู้บักทั่วดินออกบัดนี้ก็ปลูกใหม่อีกแล้วได้เนี่ยจ้า เมื่อนั้นบ่ได้มาถ่ายที่พวกยายปลูกบ่ได้มาถ่ายแต่ว่าปลูกใหม่เบิดแล้วนี่จ้า รอให้มันขึ้นก่อนเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้มึง ซักลักอยู่นี่กะอัน มันอีหยังนี่บักแตงตัวนี้พี่น้องแม่ปลูกไก่บ่ได้มาโดนหลาย บักแตง แม่ปลูกไว้ยายว่าสักลักยายว่าบักทั่วว่าซั่นบ่แม่น ยายเลาตาบ่ บ่ค่อยดีปานเด้นี่จ้ายายไก่เพราะว่า เราเป็นมาแต่โดนแล้ว มันเป็นบักทั่วบักแตงตัวนี้ยายว่าบักทั่วพี่น้อง ปลูกแจมบักม่วงที่มันทันได้ใหญ่นี่ล่ะจ้า มันตัดออกก็เลยเอาพวกบักแตงพวกอิหยังมาปลูกใส่ ว่าร่องกลางนี่มีหอดมันแก้วพุ่นตัวนี้แล้วเราก็มาปัก โอ้ไก่ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งว่ายายสักลักอิหยัง ยายว่าสักลักบักทั่วแล้วเด้บ่แม่นบักแตง แตงจริงตัวนี้พี่น้อง นอนคุรูอยู่เดียว ไปบ่ทันแม่เด็ดให้แล้วพี่น้อง เด็ดไปเบิดแล้วจ้า สวนบักม่วงแล้วนี่จ้า
这次我真的睡着了。
อู้นทางที่พี่น้องเดี๋ยวไปเห็นมึงกันป้าข้าวโพดที่ไกลอัปเดตว่างหันนี่ละจ้า ฟังทางคุณ อันนี้สวนข้างเทิงจ้าว่าสวนข้างล่างที่พวกไก่อัน ไปอันมองไก่ไปขุดอันปลูกคาที่ไอ้กิบทางปลาผุนอยู่ข้างล่างอันนี้อยู่สวนเทิงจ้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ สวัสดีครับก่อน แดเนียลครับ น้องโจอย่าทำพี่แดเนียลสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับน้องโจสวัสดีครับยัง โอเค บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า